จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราจะไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นเป็นคดีที่สะเทือนขวัญที่ผมเองก็
โอ้ นะ
นำเสนอมาแล้วนะครับ
ครับ
นำเสนอมาแล้วดูเหมือนว่าจะ
ฟังแล้วหดหู่นะ
เอ่อ น่าจะรอบหนึ่งเมื่อเช้าวานนี้ครับ
อืม
และเป็นคดีที่ต่อเนื่องด้วยเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ ที่
บันดาลโทสะควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ฆ่า <coughs> สีกานะฮะ ฆ่าสีกาท้องแปดเดือนด้วย
อืม
ด้วยความที่โมโห เนื่องสืบเนื่องจากว่าสีกานี้คือ มีความ สัมพันธ์กันลึกซึ้ง
อ้าว
กับท่านเจ้าอาวาสครับ
นี่ไง
แล้วต่อมาสีกานี้ก็ขอเลิก
อือฮึ
ขอเลิกแล้วก็ไปแต่งงานใหม่ มีสามีใหม่ แล้วก็มีท้องด้วยกัน
อืม
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ลือว่าท้องนี่คือท้องกับเจ้าอาวาส หรือว่าท้องกับสามีใหม่นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันก็ทางท่านเจ้าอาวาสเองก็บอกว่าจริงๆแล้วโมโห โมโหเพราะผู้หญิงคนนี้ขอเลิกแล้วมาขอขอเลิกแล้วตัวเองก็ยอมเลิกเหมือนกันครับ
อือฮึ
แต่ว่าชอบมาขอเงิน พอขอเงินไม่ได้ก็บอกว่าจะแฉว่าลูกในท้องเป็นลูกของ ท่านเจ้าอาวาสเหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็ตามไปด่าโยมแม่อยู่ที่บ้านด้วยจนกระทั่งเจ้าอาวาสเองก็บอกออกปากกับญาติโยมบอกว่า กูจะขามันนะฮะ
โอ้ นะ
นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ปรากฏว่าขับรถตู้ออกจากวัดครับ แล้วมาเจอสีกาท่านนี้อยู่กับสามีครับ อยู่ในรถกระบะ แล้วก็ขับรถพุ่งชนเลยครับ พุ่งชน
นะ
ฝ่ายทางด้านสามีใหม่ก็ แขวนหลวงพ่อโกยครับนะครับ
จะอยู่ทำไม
แล้วก็แขวนหลวงพ่อรอดด้วยครับ รอดครับผม แต่ว่าฝ่ายหญิงอุ้มท้องแปดเดือนครับ อุยไออุยอายครับ ฝ่ายเจ้าวาดก็เลยเอามีด เอาด้าม เอามีด ฟันครับเสียชีวิตครับ
ครับเสียชีวิตเลยนะครับ
นี่เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนขวัญ วันนี้ตำรวจเองก็เลยจับนะฮะ ข้อหาพยายามฆ่า แล้วก็นำมาทำ
อือฮึ
เขาเรียกว่า คำอะไรเนี่ยแผนประกอบ
แผนทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คำสารภาพครับ
ครับ
อ่ะ เราไปดูข่าวนี้กันจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ ทำแผนฆ่าทางด้านสีกาท้องแปดเดือนครับเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญมากทีเดียวครับ
ครับ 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 ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ ทาง Manager ออนไลน์นะครับก็นำเสนอนะครับ เปิดปากอ้างบันดาลโทสะหิ้วเจ้าอาวาสโหดทำแผนฆ่าสาวตายทั้งกลมนะครับ ญาติโยมช็อกไม่คิดจะโหดเหี้ยมขนาดนี้นะครับ วันนี้นะครับ สิบหก เมื่อวานนี้นะครับ สิบหก มิถุนายนนะครับ ความคืบหน้ากรณีที่พระอุ่มหรือว่านายอุ่มดีรื่นรมนะครับ อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้าน บ้านหนองบัว ตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขับรถตู้พุ่งชน พุ่งชนรถยนต์กระบะของนาย ธรรมปนพ ธรรมประพลนะครับ และนางลำไพสองสามีภรรยานะครับจนด้านหน้ารถพังเสียหายและได้รับบาดเจ็บนะครับ จากนั้นนางลำไพนะครับผู้เป็นภรรยาซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่ แปด เดือนนะครับ ได้เปิดประตูลงมาจากรถ วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับแต่อดีตเจ้าอาวาสได้ถือมีดอิโต้นะครับที่พกใส่ มากับรถตู้นะครับตามไล่ฟันนางลำไพเข้าที่บริเวณศีรษะนะครับและก็ข้อมือด้านขวาเป็นแผลฉกรรจ์นะครับเสียชีวิตคาที่นะครับพร้อมลูกในท้องหรือตายทั้งกลมอย่างโหดเหี้ยมนะครับโดยอ้างว่าแค้นที่ถูกนางลำไพข่มขู่ขอเงินหากไม่ให้จะแฉความสัมพันธ์ลึกซึ้งให้ชาวบ้านรู้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับตามที่ได้นำเสนอข่าวไปนะครับโดยล่าสุดนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะครับร้อยตำรวจเอกสุริยันลีนุรัตน์นะครับรองสารวัตรสืบสวนขัดสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธรหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองพร้อมเจ้าหน้าที่นะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบประมาณสิบนายนะครับได้เข้าควบคุม
ทั้งในและนอก
ทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับ
ทั้งในและนอกเครื่องแบบ ครับผม
นะครับเข้าควบคุมพระอุ่มหรือว่านายอุ่มนะครับผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำสารภาพยังจุดเกิดเหตุนะครับบนถนนในบ้าน ในหมู่บ้านใหม่เจริญสุขหมู่ที่สิบเก้าตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมือง โดยทันทีที่เข้ามาถึงนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้กันไม่ให้ชาวบ้านที่เฝ้ามาดูมาดูมารอดูการทำแผนเข้าให้เข้าใกล้นะครับเพราะเกรงว่าจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายนะครับจากนั้นนะครับได้นำผู้ต้องหานะครับลงจากรถไปชี้จุดนะครับที่ขับรถพุ่งชนรถกระบะของผู้ตายและก็สามีนะครับก่อนพาเดินไปไปชี้จุดที่สองนะครับที่ใช้มีดอิโต้ฟันนางลำไพหญิงท้องแปดเดือนเสียชีวิตนะครับซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านห่างจากจุดแรกที่ขับรถชนเพียงสามสิบเมตรเท่านั้นนะครับโดยใช้เวลาทำแผนไม่ถึงห้านาทีนะครับก็รีบนำตัวผู้ต้องหานี้ขึ้นรถกลับลงกับโรงพักทันทีนะครับเพราะว่าเกรงหากจะใช้เวลานานญาติผู้เสียชีวิตจะเข้ามารุมประชาทัณฑ์นะครับเพราะว่า บ้านผู้ตายนะครับซึ่งกำลังจัดงานศพอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ทำแผนนี้ เพียงร้อยเมตรเท่านั้นนะครับขณะที่ทำแผนนะครับผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาที่มีสีหน้าเคร่งเครียดไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับเพียงให้ข้อมูลต่อพนักงานสอบสวนเบื้องต้นว่า ว่าที่ก่อเหตุนี้ที่ก่อก่อเหตุฆ่านางลำไพจริงนะครับโดยอ้างว่าบันดาลโทสะหลังจากถูกผู้ตายนี้แหละนะครับโทรศัพท์ขู่ขอเงินหลายครั้งหากไม่ให้จะแฉความสัมพันธ์ลับแน่นะครับและยอมรับว่าก่อนบวชเคยมีเคยรู้จักสนิทสนมกับผู้ตายจริงนะครับขณะที่ชาวบ้านนะครับต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเสียใจนะครับที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นที่หมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะคนก่อเหตุเป็นถึงเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านเคารพนับถือส่วนผู้ตายกำลังตั้งท้องอยู่นะครับไม่คาดคิดว่าเจ้าอดีตเจ้าอาวาสจะก่อเหตุฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าตอนที่เป็นพระและเป็นเจ้าอาวาสนะครับเป็นก็เป็นพระที่สำรวมพูดจาดี และบูรณะบูรณพัฒนาวัดมาตลอดไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียเลยนะครับส่วนข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอดีตเจ้าอาวาสกับผู้ตายนั้นนะครับชาวบ้านไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับแต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะมีชนวนเหตุที่รุนแรงนะครับ เป็นชนวนเหตุที่รุนแรงนะครับถึงได้ก่อเหตุได้ขนาดนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องว่าไปตามกฎหมายถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสก็ตามนะครับส่วนพระอุ่มส่วนพระอุ่มหรือว่านายอุ่มนะครับได้บวชเป็นพระอยู่ในหมู่บ้านประคำประคำสำโรงมาเกือบสิบปีแล้วนะครับจากนั้นได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบ้านหนองบัวได้ประมาณห้าปีนะครับโดยเบื้องต้นนะครับทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายอุ่มฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีด ไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยมิเหตุมิมีเหตุอันควรนะครับและเตรียมฝากขังศาลจังหวัดบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ นั่นก็จากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับ ทีนี้เราไป
อืม
ทางด้าน หนังสือพิมพ์ Daily News ครับ เขามีประเด็นที่ต่างไปจากทางด้าน Manager ออนไลน์ก็คือ
อืม
มีการพูดถึงความรู้สึกของสามีของผู้หญิงที่เสียชีวิตครับ
ครับ
และก็ยืนยันว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของพระนะครับ แต่ว่าเป็นลูกของตัวเอง
อืม
เพราะว่ามีการตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับ
นะฮะ หนังสือพิมพ์ Daily News บอกว่าสามีสาวเหยื่อพระโหดฟันดับนะฮะ ยันเด็กในท้องเป็นลูกของตัวเอง เพราะว่าตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนะครับ
อืม
ในขณะที่ด้านของแม่เหยื่อเองก็ยืนยันว่าลูกสาวก็เลิกกับพระมานานแล้ว แต่พระไม่ยอมเลิก อันนี้ตรงข้ามกันนะฮะ
อ้าวอืม
เลิกกับพระมานานแล้วแต่พระไม่ยอมเลิก และก็ไม่ยอม และไม่ต้องมาขอขมาศพ แต่ว่าพี่สาวบอกว่ามาขอขมา คือมาขอขมาศพ ถ้าเผื่อไม่ขอขมาจะไม่เผา แต่ว่าส่วนทางด้านแม่คือไม่ต้องมานะครับ
อืม ไม่ยอมอืม
อ่ะเรามาดูจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับ จะว่ามีความเหมือน เอ่อ และก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากทางด้าน Manager ออนไลน์นะครับ ความคืบหน้านะฮะ บอกว่าผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ Daily News ก็รายงานบอกว่าวันนี้ตำรวจได้นำนำตัวนายอุ่มดีนะฮะ ไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพ แต่ต้องยกเลิกเนื่องจากว่าชาวบ้านพยายามกรูเข้าไปรุมประชาทัณฑ์ เจ้าที่จึงต้องรีบนำตัวผู้ต้องหากลับสถานีตำรวจเพื่อความปลอดภัย โดยในวันที่ สิบหก มิถุนายน จะนำตัวนี้ไปฝากขังในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ แต่ว่า Manager ออนไลน์รายงานว่าสามารถ ทำได้ครับแต่ว่า Daily News บอกว่ายกเลิกจักจะเชื่อผู้ใดแล้วตอนนี้ครับผม
อืม
เนี่ยฮะก็อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนาะ แต่ว่าเบิ่งจากรูปของ Manager ออนไลน์แล้วก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวพาเมื่อนะครับผม
เออ เออครับ
แต่ว่า Daily News นี่ผู้สื่อข่าวบ่ได้ลงพื้นที่บ่ เลยบ่ฮู้
มาบ่ทันมั้ง
หรือว่ามาบ่ทันบ่เฮอ ขอข่าวจากหมู่หมู่ก็บ่ให้ข่าวบ่เฮอนะครับผม
<chuckles>
ในขณะที่ทางด้านนางบุญมีครับสงวนนามสกุลคือไม่ใช่ว่านามสกุลนี้สงวนไม่ใช่นะสงวนนามสกุล
อืม
อายุหกสิบสามปีครับเป็น แม่ของสาวที่เคราะห์ร้ายครับได้ออกมาระบุว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ตนเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยคุณชลทิศ
ครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุนี้เป็นพระ
อืม
ไม่คิดว่าจะทำได้พระต้องมีความเมตตาถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับ
มีความสุขุม
เอ่อขนาดเราถือศีลห้ายังไม่ครบนะครับนี่พระตั้งสองร้อยกว่าข้อนะครับ
<chuckles> ครับ
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าพระกับลูกสาวเป็นกิ๊กกันนั้นยืนยันว่าตั้งแต่ลูกสาวมาอยู่กับแฟนคนใหม่นี่ลูกไม่เคยติดต่อกับพระอีกเลยแต่ยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน
อืม อือฮึ
แต่แม่ได้บอกกับลูกสาวว่าลูกเอ้ยเพิ่นเป็นพระได้ว่าซั่น
อืม
แม่ก็บอกอยู่ว่าให้หาผัวดีๆเด้อแต่ว่าแม่บ่ได้บอกว่าให้ไปหาผัวอยู่วัดบ่บ่ <laughs> บอกว่าคนดีๆเห็นอยู่แต่ในวัดหั่นแหล้วผู้ถือศีลหลายหั่นผู้นั้นน่ะดีกว่าหมู่หนูก็เลยไปหาเพิ่นว่าหั่น
อืม <chuckles> โอ้ เชื่อ เชื่อความแม่เดะนี่
เพิ่นบอกว่าแม่ว่าหาผัวดีๆเด้อเบิ่งในหมู่บ้านเบิดหมู่บ้านนี่บ่มีผู้ใดนั้นจะดีนอกจากพระว่าหั่น
ไม่ใช่ อันนั้น <chuckles> อันนั้นท่านละหมดแล
นะค้รับ
วอย่าไปยุ่งท่านเลย
แม่เราว่าเพิ่นเป็นพระว่าซั่น
อืม
นะครับเพิ่นเป็นพระอย่าไปยุ่งเพิ่นเถาะว่าซั่นครับ
อืม
อ่าลูกสาวก็เชื่อครับ ทีนี้ถ้าเผื่อพระจะมาขอขมาศพก็ไม่ต้องมานี่แม่ว่าได้นี่
อืม อืม
จะมาขอแต่ว่าเอื้อยนะบอกว่า
ต้องมา
มาต้องมาขอขมาศพถ้าบ่มานี่จะบ่เผาว่าซั่น
อือฮึ อืม
แต่ว่าจะบ่อโหสิกรรมให้ได้มาได้อยู่ว่าซั่นแต่ว่าแม่นี่บ่ต้องมาเลยว่าซั่นแม่รับบ่ได้ว่าซั่น
อือฮึ ครับ อืม
นะฮะนี่ทางด้านแม่ว่าอย่างนี้ครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับนักข่าวเองก็ไปสอบถามสามีของผู้เสียชีวิตครับซึ่งก็เป็นสมาชิกอบตแต่ว่าเป็นคนละที่กับอบตที่ไปร้องท่านปลัดเมื่อสักครู่นี้คนละที่กัน
คนละที่ คนละที่
บอกว่าวันเกิดเหตุนี้รู้ว่าเป็นรถพระและเขาตั้งใจพุ่งชนใส่ครับตอนนั้นก็ห่วงแต่แฟนและลูกในท้องจะได้รับอันตรายนะครับซึ่งหลังจากเดินลงจากรถก็ไม่ได้เอะใจ
<coughs>
เดินไปหาทางบ้านญาติพอเห็นอีกครั้งเห็นพระใช้มีดสับหัวแฟนครับแสดงว่าข่าวนี้ไม่ตรงกัน
อืม
ก็คือทางด้าน Manager ออนไลน์บอกว่าเดิมทีนี้คือพระถือมีดอิโต้นี่จะไปฟันสามีก่อนแต่ว่าสามี แขวนหลวงพ่อโกย นะฮะก็เลยวิ่งโกยแนบเหมือนกันครับแต่ว่าทางนี้ลงจากรถนะครับแล้วก็เดินไปหาญาติพอกลับมาเอ้าเมียโดนสับหัวแล้วครับตอนนี้ครับ
อืม พุ่งหา
พยายามจะเรียกคนมาช่วยแต่ก็ it's too late เหมือนกันครับมันสายเกินไปแล้วนะครับ ส่วนในลูกคนในท้องนี่เป็นลูกของตัวเองเพราะเคยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแพทย์ระบุว่าเป็นลูกของตัวเองเพราะว่าตัวเองก็ บ่ค่อยสบายใจเนาะฮักกับเมียฮักกับฮักเมียอยู่แต่ว่าโอ้ชาวบ้านก็เลื่อนหลายได้ว่าเป็นลูกพระว่าว่าเพื่อความสบายใจเด้อ
อืม อืม
ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ซะอาจจะได้สวงมีแห้งว่าซั่นถ้าเป็นลูกอ้ายอ้ายสิเลี้ยงด้วยความปลอดโปร่งใจว่าซั่น
<chuckles>
ถ้าเป็นลูกพระก็สิเลี้ยงให้อยู่ว่าซั่นแต่ก็สิบ่ค่อยปลอดโปร่งใจเท่าที่ควร
อืม
พอตรวจแล้วบอกว่าอ้าวเป็นลูกของตัวเองครับ
สรุปเป็นลูกของตัวเอง
ก็ยิ่งสบายใจครับ ไม่ใช่ลูกพระตามที่ชาวบ้านสงสัยเพราะชาวบ้านเวลาเจอหน้าตัวเองก็จุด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 นะครับแต่มันบอกอย่างกันว่าซั่น
อืม
นะครับ และข้อที่สำคัญอยู่กับแฟนมากว่าหนึ่งปีแล้วไม่ ไม่ได้ไปไหนอยู่ด้วยกันโดยโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็ท้องแปดเดือนเราคิดว่าถ้าเผื่ออยู่กันมาหนึ่งปีไม่ได้ไปไหนนี่ครับท้องแปดเดือนก็ต้องเป็นลูกของตัวเองอยู่แล้วครับนะฮะเออถ้าเผื่อมาเพิ่งมาอยู่นะครับ
อืม อืม
ได้เพียงแค่สองวันตั้งท้องแปดเดือนว่าไปว่าไปอย่างหนึ่งอันนี้อยู่มาเป็นปี
อยู่เป็นปีแล้ว อืม
<coughs> จึงมาตั้งท้องแปดเดือนครับก็แสดงว่าลูกตัวเองครับมั่นใจได้ครับนะฮะนี่สามีว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่าทีของสามีเองก็เสียใจแต่ว่าที่หนักสุดนี่ก็คือพี่สาวของผู้ตายครับ
ครับ อืม
ป่านนี้ยังรับไม่ได้เลยครับไม่ให้อภัยเลยครับ
ไม่ให้อภัยเลย
โอ้ยก็ลองคิดดูว่าทั้งหลาน
นะ
ทั้งหลานและก็ทั้ง
น้องสาว
พี่ทั้งน้องสาวด้วยนะครับ
อืม
อ่าโดยทางด้านล่าสุดนี้ครับ <coughs> ล่าสุดนี้ผู้สื่อข่าวก็ทางด้าน Manager ออนไลน์หลังจากที่ฟังเรารายงานข่าวของ ทาง เดลินิวไปแล้วนะครับ
ครับ
ท่านท่าน Manager บอกว่าห่วยนักข่าวท่านนี่ก็ไปหาข่าวอยู่เด้อจ้ะเสนอข่าวแต่ฟังเดียวหลายท่านเอา
อืม
มาเบิ่งเสียงตาเบิ่งทางนี้แน่ท่านครับผม ทางด้านผู้สื่อข่าว Manager ออนไลน์ก็ เดินทางไปยังบ้านหญิงที่ถูกอดีตเจ้าอาวาสฟันเสียชีวิตและก็ได้มีญาติและก็ชาวบ้านจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพนางลำนางลำไพมาตั้งบำเพ็ญกุศลเนื่องจากว่าขณะนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลรอให้แพทย์ผ่าเอาเด็กในท้องออกครับเนื่องจากว่าคนเฒ่าคนแก่มีความเชื่อว่ากรณีคนตายทั้งกลมนะครับต้องนำเอาเด็กออกเพื่อแยกประกอบพิธีทางศาสนาในขณะที่ทางครอบครัวโดยเฉพาะผู้เป็นแม่ยังอยู่ในการโศกเศร้าและก็ทำใจไม่ได้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าต้องสูญเสียทั้งลูกสาวและก็หลานในท้องไปพร้อมๆกันครับ
ครับ
นะฮะ
เออนะ
ในขณะที่นางใหม่ นางใหม่ขอสงวนนามสกุล
อืม
พี่สาวของผู้เสียชีวิตกล่าวว่ารับไม่ได้เลยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณจุลทิศ เพราะคนก่อเหตุนี้เป็นเจ้าอาวาส
นะ เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน อื
อยู่ในผ้าเหลืองถือศีลที่ชาวบ้านเคารพศรัทธากราบไหว้เลยนะ
ม
น่าจะมีความยับยั้งชั่งใจมีความเมตตาบ้างโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับ
อืม
จะทำได้ยังไงกับคนท้องโดยเฉพาะเด็กในท้องไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยคุณชลทิศพูดแล้วยังสะเทือนใจเลยเนี่ย
อืม
ไม่ว่าชนวนเหตุมันจะเกิดจากอะไรก็ไม่สมควรจะทำโหดเหี้ยมแบบนี้นะครับขนาดโจรห้าร้อยว่าโหดเหี้ยมเขาก็ยังมีหลักของเขาอยู่โจรมืออาชีพยังไม่ฆ่าผู้หญิงครับและผู้หญิงท้องนี่เขายิ่งไม่แตะต้องเลยนะครับอันนี้ตัวเองเป็นพระแท้ๆนะครับ
อืม
แล้วฆ่าผู้หญิงที่ท้องแก่แปดเดือนด้วย
ครับ
เด็กในท้องไม่รู้ประสีประสาอะไร
อืม
ไม่ใช่ว่าฆ่าเพียงแค่น้องสาวน้องสาวของตัวเองคนเดียวหลานอยู่ในท้องด้วย
ก็ต้องเสียชีวิตไปด้วย
ส่วนสาเหตุหรือว่าส่วนตัวจะมีความสัมพันธ์อะไรกันหรือไม่ เอ่ยบ่ฮู้
อืม
ไม่มีหลักฐานมีแต่ข่าวลือ และก็คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุ คนตายไปแล้วไม่สามารถลุกขึ้นมาชี้แจงอะไรได้
ครับ
อยากจะขอความเป็นธรรมจากท่านนายกสมาคมสื่อนี่แหละ
<chuckles> ไม่ได้แล้วครับ
ให้แก่
ตอนนี้เวลาหมดแล้วครับ
ให้แก่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับนะฮะอ้าวแม่วันนี้ก็เลย
<laughs> โอ้
<laughs> นำเสนอข่าวค่อนข้างจะอิน
<chuckles> เอ
ในบทบาทพอสมควรครับผม
ออินพอสมควร
นะฮะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับก็ต้องไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับแล้วก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำไม่รมดำรอคุณอยู่เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับไปได้เลยนะครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ
ครับ
ก็คงจะต้องลากันเพียงแค่นี้นะครับ
ลาไปแล้วไม่ ไม่ทันแล้ว <chuckles> ครับ
นะฮะคงไม่ทันแล้วนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายครับวันนี้ผมนพพรพันเพ็ง
ชลทิศจันทร์สิงห์นะครับ
และก็คุณชลทิศฮะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน